กราบทักทายสำบายดีเด้อ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆ ท่าน วันนี้ก็มาพบพ้อกับน้องสา สาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อ ซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและก็รับฟังนำกัน แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ น้องสาก็ฝาก FC ทุกๆ ท่าน ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ ก็ได้มีพี่ FC คนไทยท่านหนึ่ง ซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลนี้นะคะ มาให้แอด ในเมื่อได้เห็นแล้วก็โอ้โห สุดตื่นหูตื่นตาและก็ตื่นเต้นแทนสาวลาวมากเลยนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าเป็นครั้งแรกของชีวิตสาวลาว เมื่อได้มาเห็นถนนของประเทศไทย ในเมืองอุบลราชธานี เหมือนหลุดเข้ามาในโลกอีกใบหนึ่งเลยนะคะทุกท่าน ซึ่งว่าทำให้สาวลาวเนี่ยนะคะ หยุดกรีดหยุดร้องไม่ได้เลยนะคะ ในเมื่อได้เห็น โอ้โห ซึ่งว่าทำให้เขานะคะ ถึงกับร้องตามถนนเลยนะคะ ในเมื่อได้เห็นความสวยสดงดงาม และก็ความเจริญของประเทศไทย ถึงทำให้พวกเขานะคะ หยุดไม่ได้เลยนะคะทุกท่าน ตื่นเต้นมากจนว่าเก็บอาการไม่อยู่เลยนะคะ ซึ่งเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมกัน แต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้ น้องสาก็ขออนุญาตหลายๆ เด้อ มาทางช่องของบ่าวโบโซราเสียงแคนลาว ที่น้องสาจะได้นำเอาคลิปวิดีโอของเขามาเผยแพร่ต่อให้ FC ทุกคนได้ดู หลังจากจบคลิปวิดีโอแล้วพวกเราก็มาส่องมุมมองของชาวไทยและก็ชาวลาวนะคะ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นยังไง พวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆ กันเลยจ้า
เขาลอดใต้อุโมงค์กัน โอ้ ม่วนคัก
ม่วน นี่ นี่ตะวันแดง เห็นบ่ ตะวันแดง
เอ้า น้องกันบ่ทันเคยเข้าตะวันแดงเด้
ไปไหม
น้องกันเขาว่าอีสัง มันมีหลายๆ อย่าง มีแบบดีเจ มีนักร้อง มีหยัง ได้ยินแต่เขาว่า
ต่อส่องผู้ใดเนาะบาดนี้
อันนี้
ไม่ละพี่โอ๊ตบ่จักส่องสาวกัน ส่องสาวแต่ ส่องสาวกี้ ส่องบ่าวโบ
มาแล้ว มาแล้ว ส่องบ่าวโบ
อ๋อ ละดาเจ้า
ส่องสาวโบ ส่องสาวนี่อีกบาดนี้
แลกช่องกัน
น้อง
เดี๋ยวสิไปติดตามช่องสาวลาวใต้
น้องบ่ฮู้ดอกว่าคันน้องเฮ็ดฐานแฟนคลับน้องสิเป็นคนแนวใดวะ
อ๋อ
<laughs> ขี้ดื้อแฮง
ตลกม่วนอยู่นำแล้วแบบคลายเครียด
ปุ่มปุ่ม
อืม
ส่องไร้สาระ <laughs> ส่อง
<laughs>
บ่มีหยัง
นี่เราจะรอดในมุมนี้ไหมฮะเดี๋ยวไม่รอดแล้ว
ไร้สาระ
ไม่รอดแล้วเราจะวนข้างบน
เราจะวนข้างบน
แม่
ใช่ใช่
ไร้สาระไปวันงาน
เดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายข้างบนอันนี้ดีกว่า
เอาแบบบ่มีสาระหยังเว้าจังหนึง
โอ้น่าสนใจ
นี่เดี๋ยวข้างบนแล้วมันจะมองเห็นข้างล่างด้วย
นี่ถนนฝั่งบนนี่
มีทั้งลอดมีทั้งข้างบนนะ
เออตัวถนนตัวนี้แหละเอ็นเนี้ยเราว่าเราหยาดเราว่า
เป็นยังไงคือว่าย่านน้องการ
มันหลายศอกหลาย
ไลแซกเรานี่
เฮ้ย
คลิปนี้จะเอาไปอัปเดตทางช่อง YouTube ไอโบเด้อน้องล่ะ
โอ้แม่นเฮ้ยได้ออกช่อง YouTube ไอโบ
ผู้สาวลาวมาเห็นถนนเมืองไทยว่าสั่น
ตายกันดี
ตามที่น้องตาดำเราว่ามีหลุมมีบอคือจังหวัดเฮาบอ
บ่มีได้หัน
ถามสาวแต่เด้อสาวแต่มาครั้งแรกนี่
นี่น้องแต่
เต้ปนนางมาไอเต้
น้องแต่น้องแต่แล้วมาประเทศไทยเป็นครั้งแรกว่าสั่นนะฮะ YouTube ป้ายแดงคือน้องแต่เด้อนะฮะ FC กับ FC ทางไอทีเตรียมกด Subscribe น้องครับเร็วๆนี้เนาะฝากผลงานน้องแต่กันแล้วกันเอ้ยน้องการ
ฮะ
ฝากผลงานน้องการกันแล้วกันเนาะยูทูบเบอร์ป้ายแดง
ยูทูบเบอร์ป้ายแดง
นะฮะบางมาพอๆกันนั่งจอทีวีผลงานจอแก้วของน้องการกันแล้วกันเนาะ
โดย
เตือนซื้อยากทีเนี่ย
โดย
จะเป็นซื้อยัง
น้องการ
เซฟน้องการปังปูดีเจ
นี่
เดี๋ยวเดินลงมาส่งก่อน
เราจะได้เห็นบขสขนส่งของประเทศไทย ความสะดวกที่มันแตกต่างครับบขสบ้านเฮานะฮะ
มันแตกต่างกันแนวใดเนาะ
อุ้ยทำไมคันนี้มันจอดแบบนี้มันเมาหรือเปล่า
อันนี้น่าจะเป็นรถเขาเบียดผมว่านะอ้าวอันนี้คือโบเมน
แถม
อ๋อเปิดมากกันเพิ่นกัน
กำลังนั่งสมาธิ
เชื่อมจิตเชื่อมจิตกำลังเชื่อมจิต
สบายดีสบายดีเด้อส่องไอโบ
โอ้โหเสียงเจ้าจ้ามาอีกแล้ว เสียงสาวตาดำสาวลาวใต้ป่ะพายไปเนี่ย
มือนี้
ไอ้กระบอกขึ้นมา
ทีมงานสาวลาวใต้เฮ้าก็ได้มีโอกาสมาส่งไอโบขึ้นรถส่งดีมีใส่เด้อขอฝากเนื้อฝากโตในอนาคตข้างหน้าบางที่สิได้ไปยามไอโบอยู่
โอ้โห ยินดีน้อง
กรุงเทพมหานค
โอ้โห
ร
ไปทางไหนปะ
เออแม่น
ไปทางนั้น
น้องคิดว่าไปทางไหน
ไปทางนั้นกรุงเทพจะแบบอยู่ข้างล่างกว่านะฮะอยู่ในข้างล่างเพราะว่ากรุงเทพเป็นแอ่งกระทะอุบลจะสูงกว่านะฮะ
มือนี้ทีมงานสาวลาวใต้มาส่งไอโบ
โอ้
รถอีสานนครไซแอร์คอยบ่หูว่าเขาใหญ่ปะนี่
นครชัยแอร์เดิมที่เพิ่นก็อยู่พีเด
น้อง
ไปแล้วพวกถ่ายขนมนะ
ຈັບໄປຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ.
ไประวังรถเด้อ
จะเป็นสายแบบ
หืม
รีวิว
รีวิว entertain
ทั่วไปใช่ไหมคะ
แม่น สร้างสิ่งธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งที่แบบน่าติดตาม
โอเค
หืม
สู้
ระวังรถเด้อ
ๆ ระวังเด้อ
ສະບາຍດີ
ມື້ນີ້ຊິພານ້ອງໆໄປຂຶ້นสะพานลอย ປົກກະຕິແລ້ວຢູ່ບ້ານເຮົາມີສະພານລອຍບໍ່?
ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນເດີ.
ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນສະພານລອຍ ຢູ່ປາກເຊນະ. ອັນนี้ขอแนะนำน้องการกันแล้วกันเนาะ น้องตาดำนี่ ຢ່າຟ້າວ ຢ່າຟ້າວໜີ ໄປນຳກັນສາກ່ອນ.
ສະບາຍດີ ຕາດຳສາວລາວໃຕ້.
น้องตาดำสาวลาวใต้ ฝั่งนี้น้องอีหยัง น้องหล้า
ສະບາຍດີ ນ້ອງກີເດີ.
น้องนี่
สบายดี น้องนี่เด้อ อันนี้เลย
ผู้สาว
โอ้ย ไกลแล้วล่ะ
ผู้สาวอ้ายโบ้
มื้อนี้ตื่นเต้นแน่ ตื่นเต้นแน่ โอ้โห
ดีใจเด้
เห็นสะพานลอยบ่ โอ้โห นะฮะ ตื่นเต้นหรือยัง ตื่นเต้นแล้วบ่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้ว
ตื่นเต้นแล้ว ส่ำนี้แล้ว
อันนี้คือทีมงานน้องตาดำเด้
แม่น
ที่เป็นไผเป็นผู้ใดเนาะ มื้อนี้มาจักเทื่อแล้ว
ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເດີທີ່ໄດ້ມາເມືອງໄທ.
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
เอาตื่นเต้น
เอาตื่นเต้น ตื่นเต้นได้มากับผู้สาวหลายคน น้องแต่
ตอนนี้ทีมอ้ายโบ้เบิดแล้วเด้อ
น้องแต่
เอาหูก่อน
พื้นทาสีงามสะอาดบ่
โดย
ขึ้นบ้านต้องถอดเกิบเด้
เพิ่นให้ปลดเกิบ
ออกเซเว่นก็ต้องปลดเกิบเด้
ຢ້ານບໍ່ໄດ້ຮູບງາມກັບສະພານລອຍເມືອງໄທ.
โอ้ เอ๊ะ จริงๆ แล้วตัวเองก็บ่เคยมาจักเทื่อเด้ มุมนี้จะเป็นมุมที่แบบว่า โอ้โห แบบถนนแบบหลายเลยขนาดนี้ ฝั่งนี้น่าจะไปยโส หรือว่าตระการ อ๋อ ตระการตรงไป
อำนาจเจริญ
โอ้ อำนาจ ถูกแล้ว อำนาจเจริญ
เลี้ยวซ้ายอำนาจ
เลี้ยวซ้ายอำนาจ ตรงไปตระการ ตระการพืชผล แล้วก็ตรงไปออกไป ไปเชื่อมต่อกับเส้นทางที่จะไปช่องเม็ก ເຂົ້າມາ ເຂົ້າກ້ອງຕົວ. ນີ້ເປັນຈັ່ງໃດຖະໜົນປະເທດໄທ?
ໂອ້ໂຫ ໂອ້
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ນີ້ບໍ່ໄດ້ຢຽບຕີນບໍ່? ເຮົາບໍ່ຢຽບຕີນ. ນີ້ແຫຼະຄືຖະໜົນປະເທດໄທເດ້ພໍ່. นี่แหละคือถนนหนทางของประเทศไทย
ມາເທື່ອໃດຄືປະທັບໃຈ.
ประเทศไทย
ກໍຍັງວ່າ ອາດ ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່
ເຈົ້າເຫັນແລ້ວຈະເປັນຈັ່ງໃດ ຄວາມຮູ້ສຶກເຈົ້າ?
ຄືຄວາມຮູ້ສຶກຕັ້ງແຕ່ມາເມືອງໄທຈົນຮອດດຽວນີ້ ເຫັນຖະໜົນປະເທດໄທຍາມໃດຄືແບບຍັງຕະລຶງອະ.
คือถนนนะ ความอลังการของถนนเนาะ แต่ส่วนนี้คือสะพานลอยนะ สะพานลอยนี่อาจจะสร้างธรรมดาก็สร้างได้เด้ แต่ประเทศไทยจะสร้างสะพานลอยให้เป็นลวดลายเหมือนศิลปะ
ແມ່ນ
จะมีราวสแตนเลส แล้วก็จะมีเหล็ก แล้วก็จะมีด้านบนเนี่ย ไขว้ไปไขว้มา อันนี้จึงว่าศิลปะ หรือว่าประติมากรรมก็ว่าได้เนี่ย ประติมากรรมที่บอกไว้เลยว่า สร้างขึ้นจากฝีมือคน ฝีมือมนุษย์นะฮะ
อันนี้คือสร้างจากฝีมือมนุษย์
เอางี้ดีกว่า
ฝีมือคนไทย
เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่า เราคัดก่อน ให้ทัวร์ถ่ายก่อน
ขอบคุณมากๆ นะคะ
ขอบคุณหลายๆ ขอบใจน้องหลายๆ
กับข้าวแล้วก็ส่ง โอ้โห เกรงใจมาก
น้องตาดำ น้องการ
ค่ะ เอ้า
แต่
ทำไมอันนึงอยู่นี่ เดี๋ยวก็จะสะท้อน
น้องกี้ น้อง ไป ขอให้น้องโชคดี ขอให้โชคดีเด้อ บ๊ายบาย
นั่นก็เป็นคลิปวิดีโอที่แอดได้นำมาให้ FC ทุกคนได้ดูในวันนี้นะคะทุกท่าน ซึ่งว่าทำให้สาวลาวได้เห็นแล้วก็โอ้โห เก็บอาการไม่อยู่เลยนะคะทุกคน กรีดร้องตามถนนเลยนะคะ ดีใจมากในเมื่อได้เห็นความเจริญ และก็ถนนที่สวยสดงดงามของประเทศไทย โดยที่ประเทศลาวไม่มีนะคะทุกท่าน ทำให้สาวลาวนะคะ โอ้โห สนุกมากในเมื่อได้มาเที่ยวเมืองไทยเป็นครั้งแรก ถึงกับเก็บอาการไม่อยู่เลยนะคะ ทีนี้พวกเราก็ไปส่องมุมมองของสาวไทยและก็สาวลาวนะคะ ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศไทยครับ แล้วมุมมองของคนถัดมา ดูอบอุ่นสนุกสนานดีครับ ดีจัง เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคนไทยไม่ค่อยสนุกสนานอบอุ่นแล้ว อาจเป็นแค่ตัวผม แล้วมุมมองของคนถัดมา ฝากความคิดฮอดไปถึงทุกคนด้วยนะครับ แล้วมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน ขออาสาเป็นตัวแทนประเทศไทยและจังหวัดอุบลราชธานี ไปสานสัมพันธ์กับสาวๆ ลาวใต้กลุ่มนี้ได้ไหมครับ แล้วมุมมองของคนถัดมา เมืองอุบลบ้านอ้าย ยินดีต้อนรับน้องสาวจากทางฝั่งลาวทุกๆ คนเด้อล่า แล้วมุมมองของคนถัดมา ยินดีต้อนรับทุกๆ คนเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ เที่ยวให้สนุก แล้วมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ระวังมนุษย์ถ้ำทำร้ายเอาเด้อสาวๆ แล้วเนี่ยนะคะทุกท่าน ก็เป็นบางมุมมองนะคะที่แอดได้นำมาอ่านให้ FC ทุกคนได้ฟัง ท้ายเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่า FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายเนี้ยนะคะ น้องสาก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ท้ายเนี้ยนะคะ น้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะ ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย